ค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้รอยยิ้มที่สวยแน่นอนนะครับกับการมารักษาที่นี่นะครับ
ในเคสนี้เลยต้องมีการวางแผนโดยที่เป็นการจัดการทั้งฟันบนและฟันล่างไปร่วมด้วยกัน
ของคุณเอ็มจะมีกระดูกเยอะนิดนึงก็อาจจะต้องมีกรอแต่งกระดูก
ตรงช่วงของเหงือกเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อาจจะยังตึงชากันอยู่นะครับเดี๋ยวไว้รอแผลหายนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าผลลัพธ์สุดท้ายหลังใส่วีเนียร์จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม
ก็หลังจากที่ตัดเหงือกไปแล้วประมาณสัก1เดือนครับภาพรวมก็เข้าที่ดีนะครับแล้วก็ดูดีขึ้นนะครับก็มีหลายๆคนทักครับวันนี้พร้อมแล้วที่จะมาทำวีเนียร์ครับเดี๋ยวไปพบกับคุณหมอกัน
นะครับก็วันนี้เป็นขั้นตอนจริงๆเป็นขั้นตอนในส่วนของการกอแต่งวีเนียร์นะครับแล้วก็ลองแบบโดยใส่ตัวชั่วคราวไปให้เพื่อลอง test ได้นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ถูกใจไหมมีตรงไหนที่อยากปรับแก้อะไรไหมนะครับแล้วก็เป็นทั้งการเลือกสีฟันนะครับเพราะว่า
ครับ
ในตัวชั่วคราวพวกนี้มันจะมีสีของมันอยู่นะครับแล้วก็มันจะเป็นสีอันนี้อยู่โทนประมาณขาวสุดของฟันธรรมชาติซึ่งตรงนี้ ทางพี่เอ็มก็ happy กับสีประมาณนี้แล้ว
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการ Copy ทุกอย่างแล้วก็ส่งให้ทางแลบครั้งหน้าหลังจากที่วันนี้มีทั้งกอแต่งพิมพ์ปากออกไปนะครับทำตัวชั่วคราวกันเรียบร้อยครั้งหน้าก็จะมาลองตัวจริงกันนะครับผม
ครับก็หลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอนะครับก็ค่อนข้างรู้สึกดีครับเพราะว่าได้คำอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ได้คำปรึกษาที่เป็นการวางแผนการรักษาที่เหมาะกับเราจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดตกแต่งเหงือกนะครับการเลือกทรงฟันและก็เลือกสีฟันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะได้รอยยิ้มที่สวยแน่นอนนะครับกับการมารักษาที่นี่นะครับเดี๋ยวก็ไปดูตอนใส่ฟันกันครับ